ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไพบูลย์นะครับโต้รั่นพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้อยู่เบื้องหลังนิติสงครามล้มรัฐบาลแพทองธารก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับคงไม่มีใครยอมรับหรอกครับว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรแต่ก็อย่างที่บอกว่าเกมการเมืองก็สู้กันนะครับทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการใช้นิติสงครามแน่นอนครับว่าการใช้นิติสงครามเนี่ยเนื่องจากรัฐธรรมนูญปีสองห้าหกศูนย์เปิดช่องเปิดทางนะครับที่ให้ทำนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการตรวจสอบไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับผมผมมองว่าการตรวจสอบเป็นสิ่งที่ดีแต่บางครั้งนะครับการตรวจสอบที่มันมากเกินไปตรวจสอบที่มันเลอะเทอะเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรแต่แน่นอนครับถ้าไม่มีการตรวจสอบเลยมันก็ไม่ใช่ผลดีนะครับถ้าไม่มีการตรวจสอบเลยก็เท่ากับว่าวันนี้ เราทำให้คนไม่ดีนะครับเข้ามาอยู่นะครับใน แวดวงการเมืองหรือเราทำให้คนไม่ดีเนี่ยเตรียมที่จะเข้ามาทุจริตคอร์รัปชันอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยแต่เพราะฉะนั้นก็ถึงที่บอกว่าตรวจสอบน่ะมันดีแต่ก็ต้องมีขอบเขตในการตรวจสอบนะครับไม่ใช่ตรวจสอบแบบเลอะเทอะไปด้วยนะครับย้ำนะครับว่าการตรวจสอบเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องไม่เลอะเทอะนะครับไพบูลย์นะครับโต้นะครับแค่ข่าวโคมลอยหลังพลังประชารัฐถูกโยงอยู่เบื้องหลังเกมนิติสงครามจ้องโค่น อุ๊งอิ๊งส่วนเรืองไกรเคลื่อนไหวในนามส่วนตัวเมื่อวันที่สิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดที่พรรคพลังประชารัฐนายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีสื่อนะครับรายการหนึ่งออกมาแฉว่ามีขบวนการทำนิติสงครามกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยมีการเชื่อมโยงมาถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าเป็นข่าวโคมลอยตนไม่ทราบแต่ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนคือข่าวนี้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเอ๊ะอาจจะมีบ้างแต่คำว่าลองคิดดูนะครับว่า อ่าลองคิดดูนะครับว่าเขาบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าสมมติไปร้องเนี่ยได้สองแสนนะครับถ้ารับเรื่องได้ห้าแสนแต่ถ้าเกิดสำเร็จแต่สามารถล้มได้เนี่ย เอาเช็คให้เปล่าเลยแล้วเขียนตัวเลขลงไปเลยเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่านะครับเขียนตัวเลขลงไปเลยมันมีเงินขนาดนั้นกันเฉลยครับนะครับเมื่อถามย้ำว่ามีการออกมาพูดว่าขบวนการดังกล่าวต้องได้รับการอนุมัติจากคนที่ตัวสูงผิวขาวใส่แว่นซึ่งประจวบเหมาะกับบุคคลภายในพรรคนายไพบูลย์กล่าวว่านะครับส่วนตัวปฏิเสธได้สมบูรณ์แบบยืนยันว่าตนไม่เคยเรื่องดังกล่าวเป็นข่าวปลอมเมื่อถามว่าจะมีการเอาผิดกับคนที่นำเรื่องนี้มาเปิดโปงหรือไม่นายไพบูลย์กล่าวว่าตนไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นยืนยันว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้นเมื่อถามถึงกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปยื่นร้องให้ตรวจสอบนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายไพบูลย์กล่าวว่านายเรืองไกรทำในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามของพรรค ด้านพลตำรวจโทปิยะนะครับตะวิไรนะครับโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าตนขอแสดงความเห็นใจนายกรัฐมนตรีเพราะเพิ่งได้รับตำแหน่งมามีหลายคนจ้องจ้องจองกฐินทั้งนี้ประเทศไทยนะครับปกครองด้วยนิติรัฐนะครับต้องยึดหลักของกฎหมายเป็นหลักเพราะฉะนั้นการที่ผู้ใดกระทำการโดยไม่ยึดหลักของกฎหมายบุคคลใดก็สามารถดำเนินการที่จะทำการฟ้องร้องเอาผิดผู้นั้นได้ดังนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลควรทำคือเลี่ยงการทำผิดกฎหมายอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับทางพรรคพลังประชารัฐออกมาตอบโต้ในเรื่องของว่ามีการเชื่อมโยงนะครับว่าการเล่นนิติสงครามครั้งนี้นะครับการที่มีนักร้องครั้งนี้นะครับพรรคพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังก็ต้องบอกว่าก็ต้องวินิจวิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่าเอ๊ะจะทำไปเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรแล้ววัตถุประสงค์นั้นคืออะไรผมก็ต้องบอกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องพิจารณากันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ